เด็กดีวิถีไทย น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านคำเม็กหนองนางฟ้า
สวัสดีครับ ผมชื่อออมสินครับ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมแรก ผมตื่นเต้นมากเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนใหม่เหรอคะ
ใช่ครับ
ย้ายมาจากที่ไหนลูก
อุบลครับ จะมาอยู่ชั้นป .6 ครับ
น้องล่ะคะ
มาอยู่ชั้นอนุบาลครับ
ค่ะ อ้าวเพื่อนเรามาพอดีเลย
ครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องหนูนานะคะ เป็นเพื่อนป .6 เลย เดี๋ยววันนี้ครูจะให้หนูนาพาไปชมโรงเรียนเพราะวันนี้เปิดเทอมใหม่เรามีกิจกรรมพอดีเลยนะคะค่ะ
เฮ้ยใกล้8 โมงแล้ว เราต้องรีบเอากระเป๋าไปเก็บแล้วล่ะ
ทำไมเราต้องรีบไปเร็วขนาดนี้ด้วยล่ะ
เพราะเวลา8 โมงโรงเรียนของเราจะมีกิจกรรมจิตอาสาตัวน้อยพัฒนาโรงเรียน
ถ้างั้นเรารีบไปส่งน้อง
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
หลังจากเป็นจิตอาสาตัวน้อยแล้ว พวกเราจะมาเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ร้องเพลงสดุดีจอมราชา ในทุกๆเช้าค่ะ
ถวายบังคมจอมราชา พาบุญญาเกริกฟ้าไกร ถ้าทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน
ครูครับ ขออนุญาตครับ ทำไมต้องร้องเพลงสดุดีจอมราชาด้วยครับ
เพราะว่าเรามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่เป็นสามเสาหลัก สถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
นี่นะคะ ต่อไปลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่กิจกรรมเลือกชุมนุม เพราะฉะนั้นให้นักเรียนหันหน้าไปทางด้านลานสมหวังค่ะหันมาด้านนี้เลยซ้ายหันมา โอเค
ทีนี้เรามาเริ่มที่ชุมนุมแรก ชื่อว่าชุมนุมคนดีวิถีพุทธ
เป็นชุมนุมที่จะพานักเรียนสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชน จะพานักเรียนจัดทำโครงงานคุณธรรม ที่มีการประสานความร่วมมือกันระหว่างบ้าน วัดโรงเรียน ซึ่งในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนของเราได้ไปแข่งขันโครงงานคุณธรรม ระดับชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ด นอกจากนั้นจะพานักเรียนเข้าร่วมโครงการโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า โรงเรียนของเรายังเข้าร่วมโครงการวัฒนธรรมสร้างสุขปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งเป็นเครือข่ายของกระทรวงวัฒนธรรมครับ
เทิดธงณรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
เห็นหน้าคุณครูแล้วนึกถึงกิจกรรมชุมนุมอะไรคะลูก โรงเรียนเราได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนนำร่อง โครงการพระราชทานอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังสพฐ ซึ่งจะพานักเรียนสำรวจภูมิสังคม สร้างฐานการเรียนรู้แบบพอเพียง ต่อยอดสร้างอาชีพผ่านบริษัทสร้างการดี โรงเรียนสุจริต และร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธร ให้ความรู้สร้างอาชีพสร้างรายได้ จากการเพาะเห็ดนางฟ้า
ชุมนุมที่3ของคุณครูคือชุมนุมต้นกล้าไร้
โรงเรียนบ้านคำเม็กหนองนางฟ้า ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน 5 โรงเรียน ที่มีผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินโครงการในระดับดีเลิศ ภายใต้โครงการภาคีเครือข่ายโรงเรียนต้นกล้าไร้ถังรุ่นที่ 1 มีแนวทางเพื่อส่งเสริมให้นักเรียน เห็นถึงความสำคัญของการลดปริมาณขยะ โดยมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง คือแต่ละห้องเรียนจะมีการคัดแยกขยะ 3 ประเภทได้แก่ ขวดพลาสติก กระดาษ และเศษเหลาดินสอ และโรงเรียนของเราเข้าร่วมโครงการ Waste Hero ซึ่งเป็นโครงการที่ใส่ใจการจัดการขยะ เพื่อลดขยะดูแลใส่ใจสิ่งแวดล้อมในระดับนานาชาติ
หลังจากฟังสิ่งดีๆทั้ง3ชุมนุมแล้ว ใครมีข้อสงสัยอะไรอีกไหมครับ
ผมครับผมมีคำถามครับ
เชิญครับ
ถ้าผมสนใจทั้งสามชุมนุมเหรอครับ
โรงเรียนของเรามีกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ถ้าเธอสนใจทั้ง3ชุมนุมครูแนะนำให้เธอสมัครเข้าเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนครับ ถ้าเราไม่สงสัยอะไรกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเลือกชุมนุมกันเลย
ทั้งหมดนี้คือการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่ความเป็นเลิศของนักเรียน ภายใต้นวัตกรรม Simple Model ที่จะนำพานักเรียนไปสู่ความเป็นเลิศ ให้เป็นคนดี คนเก่ง และดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข